เหลือเยอะแบบนี้เนี่ยขออนุญาตปรับนะคะ
เป็นแค่ลูกจ้างกินเงินเดือนมีสิทธิ์อะไรมาปรับฮะ
เป็นพวกไม่มีการศึกษาเหรอหาเงินเองไม่เป็นหรือไง
สามชั้นมันมาจากไหนเยอะแยะวะ
อืม หืม หมูเขาหมักดีมากเลยเนาะนุ่มมาก
ราคาแค่ร้อยเก้าสิบเก้าอะแต่คุ้มมากเลยเนาะ
ใช่ อืม ไปตักสันคอเพิ่มดีกว่า
อืม อิ่มแล้วว่ะ
ยัดไม่ลงแล้วเหมือนกัน เรียกเก็บเงินเถอะ
อืม น้องคะคิดตังค่ะ
เหลือเยอะแบบนี้เนี่ยขออนุญาตปรับนะคะ
เฮ้ยปรับอะไร เนี่ยเหรอเรียกว่าเหลือเยอะเหลือนิดๆหน่อยๆต่างหาก
ใช่ หมูก็เหลือแค่ครึ่งถาดเองนะ ปูอัดไส้กรอกผักก็เหลือแค่นิดเดียวเองอะ
ของที่เหลืออย่างละนิดๆหน่อยๆเนี่ยเวลาเอาไปชั่งรวมกันก็ได้หลายขีดอยู่นะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะไม่คิดค่าผักแต่ขอคิดค่าหมูที่เหลือกับของที่เหลือด้วยนะคะ อืม ทั้งหมดจะได้ เก้าจุดหนึ่ง ขีด ลบค่าน้ำหนักของจานไปหนึ่งขีดนะคะก็จะเหลือ แปดจุดหนึ่ง ขีด ถ้าอย่างนั้นฉันขอคิดทั้งหมด แปด ขีดก็แล้วกันค่ะ แปด ขีด ขีดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าปรับทั้งหมดก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เป็นแค่ลูกจ้างกินเงินเดือนมีสิทธิ์อะไรมาปรับฮะ
มันเป็นกฎของทางร้านเรานะคะ แล้วทางเราเนี่ยก็ได้บอกคุณลูกค้าตั้งแต่เข้ามาแล้วนะคะ ว่าถ้าทานเหลือจะโดนปรับขีดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วป้ายก็อยู่ทั่วร้านเลยค่ะ
โห ปรับขีดตั้งร้อยห้าสิบแพงไปปะ นี่น้อง เป็นพวกไม่มีการศึกษาเหรอหาเงินเองไม่เป็นหรือไง ถึงได้หาเงินกับค่าปรับลูกค้าเนี่ย หน่าเงินเอ้ย
อ๋อ ที่ปรับฉันเนี่ย ก็จะได้เอาของเหลือไปกินเองใช่ไหม เป็นพนักงานอ่ะก็ชอบกินของเหลือของลูกค้าอยู่แล้วนี่
ไม่ใช่นะคะ ทางเราปรับแล้วก็จะห่อกลับบ้านให้ลูกค้าค่ะ ไม่ได้กินเองนะคะ
เฮ้ย ให้ห่อกลับงั้นเหรอ แกคิดว่าที่บ้านฉันน่ะมีเตาหมูกระทะหรือไง ถ้ามีอ่ะฉันคงไม่มานั่งกินร้านธรรมดาธรรมดาแบบนี้หรอก ถึงห่อกลับก็ทิ้งอยู่ดี
ร้านหมูกระทะเกตตลาดนัดแบบเนี้ย ทำไมมันไม่เจ๊งๆไปสักทีนะ
แก ฉันว่า ลองกินนี่ให้หมดเถอะ ใครจะไปจ่ายค่าปรับพันสองล่ะแพงก็แพง นี่น้อง เดี๋ยวพวกพี่จะกินให้หมดเอง เดี๋ยวค่อยคิดเงินทีหลังแล้วกัน
ค่ะคุณลูกค้า
นี่ ฉันอิ่มมากเลยนะ คงกินไม่ไหวหรอก รู้เงี้ย หารกันคนละหกร้อยก็ดี
เฮ้ยหกร้อยเนี่ยกินข้าวได้ตั้งหลายมื้อเลยนะฉันไม่ยอมเสียเงินกับเรื่องแค่นี้หรอก
แล้วจะให้ทำไงอะ หรือว่าแกจะกินเอง หรือว่าจะเอาหมูเนี่ยทิ้งถังขยะ หรือเอาซ่อนในใต้ผักดีล่ะ
แก เห็นผู้ชายคนนั้นไหม
อืม เห็นดิ ทำไมหรอ แกจะให้เขามานั่งกินด้วยหรือไง
จะบ้าเหรอ ฉันมีแผนต่างหาก
ไส้กรอกตลกเนาะดูดิ
ปูอัดก็เหมือนกันอะ
เอออ่ะกิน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 เลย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 
เอามามา อืม แครอทนี่ก็อร่อยเนี่ย
เอ้า สามชั้นมันมาจากไหนเยอะแยะวะ เมื่อกี้ก็ว่าตักมานิดเดียวนี่ หรือว่าตักมาเยอะเอง ไม่เป็นไร ทำไมมันเยอะแบบนี้วะ
อืม <laughs> เฮ้ยกินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เออฉันกินไม่ไหวแล้วว่าอิ่มแล้วอะแก โอ้
เรานี่ก็กินเก่งเนาะ
อืมหมูตั้งเยอะกินหมดได้ไงอะ
เอ้า ทำไมแมงกะพรุนมันเยอะจังอะ ตักมานิดเดียวทำไม
เก็บตังค์
น้องคะเก็บเงินค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะหัวหน้า หัวหน้าก็มากินหมูกระทะร้านนี้เหมือนกันเหรอคะ
ถ้าหัวหน้ามากินหมูกระทะร้านนี้อ่ะหัวหน้าเลี้ยงพวกเราด้วยสิคะ ไหนๆหัวหน้าก็เงินเดือนเยอะกว่าพวกเราแล้วอ่ะเลี้ยงพวกเราหน่อยนะคะ
ผมไม่ได้มากินหรอกนะครับ พอดีว่าภรรยาผมเป็นเจ้าของร้านนี้น่ะ
หรอคะ งั้นก็ดีเลยค่ะ หัวหน้าให้พวกเรากินฟรีนะคะ เราอ่ะเป็นคนกันเองนะคะหัวหน้า หัวหน้าคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ผมให้พวกคุณทานฟรีไม่ได้หรอกนะครับ ถึงแม้ว่าพวกคุณอาจจะเป็นลูกน้องผมก็ตาม แต่ตอนนี้พวกคุณถือว่าเป็นลูกค้าของร้านนะครับ พวกคุณต้องจ่ายเงินนะ
โธ่ ก็ได้ค่ะงั้นทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดนี่รวมค่าปรับ หนึ่งพันสองร้อย ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทครับ
ค่าปรับอะไรคะหัวหน้า หัวหน้าจะปรับอะไรคะ พวกเราก็กินหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยค่ะ ดูสิคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าน้องพนักงานคนนั้นอ่ะไม่ได้บอกหัวหน้าหรือเปล่าคะว่าพวกเราทานอาหารหมดแล้วอ่ะ
น้องเขาบอกผมหมดแล้วครับว่าพวกคุณจะทานต่อให้หมดแต่ผมก็ไม่เห็นว่าพวกคุณจะทานจนหมดเลยนะครับ แต่พวกคุณน่ะกลับเอาหมูที่เหลือไปไว้โต๊ะของลูกค้าคนอื่น พอดีว่ามีลูกค้าบางท่านส่งคลิปหลักฐานมาในแชทนะครับ
ด่าพนักงานยังไม่พอ ยังแอบเอาของเหลือของตัวเองไปไว้โต๊ะคนอื่นอีกเหรอ
เออหัวหน้าคะ ฉันว่ามันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่เลยค่ะ
นี่พวกคุณยังจะแถกันอีกเหรอ คลิปหลักฐานมันก็เห็นอยู่ ว่าพวกคุณเอาของเหลือเนี่ยมาไว้ให้โต๊ะผม แล้วพวกคุณยังด่าน้องพนักงานที่เขาทำตามกฎอีก
พวกคุณทั้งสองคนต้องจ่ายค่าปรับมาครับแล้วก็ไปขอโทษพนักงานของผมด้วยถ้าพวกคุณไม่ทำผมจะสั่งย้ายพวกคุณทั้งสองคนไปสาขาย่อย
ไม่ไม่ได้นะคะหัวหน้า เดี๋ยวค่าปรับพวกเราจ่ายเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรื่องขอโทษอ่ะ ฉันไม่ยอมขอโทษหรอกนะคะ เพราะว่าพวกเราไม่ได้ผิดอ่ะ
ยังไงพวกคุณก็ต้องขอโทษ น้องเขาไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีการศึกษานะครับแต่น้องเขาจบถึงปริญญาตรี อย่ามาดูถูกพนักงานร้านผมแบบนี้ครับ คุณตาลออกมานี่สิ
เออ ฉันขอโทษนะ
เออ ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะ
เออ นี่ค่าหมูกระทะแล้วก็ค่าปรับฉันจ่ายแล้วนะไม่ต้องทอน